สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวแกะกล่องนะครับลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Tronsmart รุ่น Element T6 mini Wireless Speaker นะครับ ตัวนี้ มาดูที่หน้ากล่องกันเรามีสเปคบอกก็คือมี IPX6 นะครับ เป็น waterproof เป็นเสียง 360 องศา surround แล้วก็แบตเตอรี่ up to 24 ชั่วโมง playtime นะครับ โอเค นี่แล้วก็ยังมีตัวสเปคบอกเพิ่มเติม ตัวนี้มี passive radiator for deep bass นะครับ สามารถใช้เป็นไมค์ได้ support card ด้วยนะครับ support card ที่เป็น credit card นะครับ support two wireless stereo pairing นะครับ ก็คือเป็นรองรับ ไมค์ลำโพง 2 ตัวต่อเชื่อมกันเป็น stereo นะครับ ก็มี สาย แล้วก็ที่สามารถ หิ้วไปง่ายๆนะครับ แล้วก็มีตัว USB-C charging นะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องกัน โอเค นี่นะครับ Tronsmart นี้จะเป็นเหมือนเป็นกล่องอุปกรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวให้มาดู ข้างในจะมีลำโพง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรละครับ ที่ตัวลำโพงนี่นะครับ ขนาด ถือว่า ค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับสำหรับการพกพา มันค่อนข้างดูอ้วนๆ นะครับ มันกำไม่รอบแล้วก็ วัสดุก็จะเป็น ผ้า ถักรอบๆแล้วก็ตรงด้านบนเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดจะเป็นผิวแบบยางๆกดก็จะมีดังแป๊ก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 นะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นรูไมโครโฟน แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องสำหรับ ใส่การ์ด ใส่ micro SD card นะครับ แล้วก็ ช่องชาร์จ USB-C แล้วก็ช่องต่อ AUX ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝากันน้ำ ครับ ตรงนี้สายมัน attach มาเลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ต้อง ก็ถอดไอ้ตรงนี้ออก อันนี้ถอดแล้วก็อันนี้ก็จะ ดึงออกมาได้นะครับ โอเค ในกล่อง มาดูกัน ในกล่องมี คู่มือนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษ นะครับประมาณนี้นะครับว่าแต่ละปุ่มทำงานยังไง นะครับ โอเค ตัวสายก็ให้มาเป็น AUX เส้นหนึ่งสั้นๆ สั้นมาก นะครับ ก็ประมาณ ขนาดนี้เดี๋ยวลองแกะดู ประมาณ50เซนนะครับ AUX แล้วก็ ตัวสาย USB-C สำหรับชาร์จซึ่งก็ค่อนข้างสั้นนะครับ อันนี้ในกล่องไม่มีอะแดปเตอร์อะไรโอเค ก็เดี๋ยวมาลอง ต่อฟังเพลงกันดูนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ ตัว Tronsmart Element T6 mini ตัวนี้นะครับ โดยรวมผมรู้สึกว่าตัว เนื้อเสียง คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคานะเพราะว่าตัวนี้มันราคาประมาณ 400 บาทนะครับ มีอะไรบ้าง มีกันน้ำ IPX5 เลยนะครับ แล้วก็ มีการต่อไวเลสได้อีกตัว เพื่อให้เสียงเป็นสเตอริโอนะครับ มี การ ใช้คุยโทรศัพท์ได้ แล้วก็มีพวกช่อง AUX แล้วก็มี ที่สำคัญมีช่องชาร์จที่เป็น Type C ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้สายมือถือใหม่ๆของเราเนี่ย เสียบชาร์จได้เลย นะเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึก เสียง ดังดีนะครับ ตามราคา ย่านความถี่เสียงสูงเนี่ยไม่ได้ใสมาก แล้วก็ตัว เบสมีนะครับ ก็ให้ความสนุกพอสมควรไม่ได้เยอะมากมาย แต่ถือว่าเป็นลำโพงราคา 400 บาทที่มีเบสค่อนข้างโอเค นะครับ การเชื่อมต่อง่ายปกติไม่มีอะไร ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ